ครับก็สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับวันนี้ก็มาพบกับครูเช่นเดิมนะครับกับครูกบสังวาลย์ กำเงินนะครับ สำหรับในวันนี้นะครับก็จะเป็นในเนื้อหาของรายวิชาคณิตศาสตร์นะครับเรื่องเศษส่วนที่เท่ากับหนึ่ง นะครับเดี๋ยวก่อนอื่นที่เราจะเข้าเนื้อหาเดี๋ยวเราไปรู้จักจุดประสงค์การเรียนรู้กันก่อนเลยดีกว่านะครับ สำหรับจุดประสงค์การเรียนรู้นะครับในคลิปนี้นะครับนะครับมี อย่างเดียวเลยนะครับก็เพื่อให้นักเรียนสามารถระบายสีแสดงเศษส่วน ที่กำหนดได้นะครับโดยเศษส่วนที่กำหนดนั้นนักเรียนต้องกำหนดเองนะครับโดยเป็นเช่นไรเดี๋ยวเราไปเข้าดูเนื้อหากันก่อนเลยดีกว่านะครับ ทีนี้นักเรียนดูครับเขามีรูปนะครับมีรูปสี่เหลี่ยมนะครับทั้งหมดสามหน่วยนะครับมี A B แล้วก็ C นะครับแล้วเขาบอกว่าส่วนที่ระบายสีในภาพต่อไปนี้ภาพใดแสดงเศษหนึ่งส่วนสี่เพราะเหตุใด นะครับเศษหนึ่งส่วนสี่เพราะเหตุใดอ่านักเรียนดูครับ ภาพใดที่ระบายสีเป็นเศษหนึ่งส่วนสี่ ทั้ง A B C นี้สังเกตว่าใช่หมดเลยใช่ไหมครับอ่ามันมีทั้งหมดสี่ช่องนะครับโดยที่ แต่ละรูปเราระบายสีแค่ช่องเดียวดังนั้นมันจึงเป็นเศษหนึ่งส่วนสี่ทั้ง A B แล้วก็ C เลย นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูครับเขาบอกว่าส่วนที่ระบายสีแสดงเศษส่วน นะครับใดนะครับ ส่วนที่ระบายสีแสดงเศษส่วนใดนะครับดูนะครับจากรูปนะครับเป็นรูปห้าเหลี่ยมนะครับในรูปห้าเหลี่ยมนะครับก็จะแบ่งเป็นรูปข้างในทั้งหมดกี่รูปห้ารูปใช่ไหมครับได้ทั้งหมดห้าส่วนนะครับเขาบอกว่า รูปห้าเหลี่ยมหนึ่งรูปนะครับแบ่งเป็นห้าส่วนใช่ไหมครับเท่าๆกัน นะครับโดยที่เขาระบายสีทั้งหมดสี่ส่วนจากทั้งหมดห้าส่วนนะครับจึงเขียนแสดงเป็นเศษส่วนได้ว่าเป็นเศษสี่ส่วนห้า นะครับเลขสี่ก็คือแทน เศษสี่ก็คือส่วนที่ระบายใช่ไหมครับส่วนห้าก็คือช่องที่มีทั้งหมดในรูปห้าเหลี่ยมนะครับก็เป็น เศษสี่ส่วนห้าใช่ไหมครับอ่าต่อไปเรามาดูรูปต่อไปนะครับนี่เหมือนกันเลยนะครับก็บอกว่ารูปห้าเหลี่ยมหนึ่งรูปนะครับแบ่งเป็นห้าส่วนเท่าๆกัน นะครับระบายสีทั้งหมดห้าส่วนจากทั้งหมดห้าส่วนนะครับเขียนแสดงเป็นเศษส่วนได้ว่าเศษห้าส่วนห้าเท่ากับหนึ่งนะครับเท่ากับหนึ่งก็เท่ากับว่าหนึ่งรูปใช่ไหมครับอ่า ต่อไปมาดูอีกรูปหนึ่งครับนะรูปแปดเหลี่ยมนะครับหนึ่งรูปนะครับนะมีรูปทั้งหมดแปดเหลี่ยมหนึ่งรูปนะครับแบ่งเป็นแปดส่วนเท่าๆกันนะครับแบ่งเป็นแปดส่วนเท่าๆกันระบายสีห้าส่วนนะครับจากทั้งหมดแปดส่วนนะครับ เขียนแสดงด้วยเศษส่วนได้เป็นเศษห้าส่วนแปดเห็นไหมครับอ่าเศษห้าเศษห้าก็คือส่วนที่ระบายสีสีเขียวทั้งหมดห้า ห้ารูปนะครับส่วนเท่าไหร่ส่วนแปดแต่นี่คือจำนวนที่มีทั้งหมดนะครับก็เป็นเศษห้าส่วนแปดใช่ไหมครับ อ่าต่อมารูปแปดเหลี่ยมหนึ่งรูปนะครับแบ่งเป็นแปดส่วนเท่าๆกันเห็นไหมครับเหมือนเดิมเลยแต่ระบายสีเป็นแปดส่วนจากทั้งหมดแปดส่วน นะครับเวลาเขียนแสดงด้วยเศษส่วนก็จะได้เป็นเศษแปดส่วนแปดเท่ากับหนึ่งหน่วย ใช่ไหมครับอ่าเพราะมันระบายสีหมดเลยจึงเป็นเศษแปดส่วนแปดนะครับนะ ต่อมานะครับเป็นแบบฝึกหัดที่ ห้าจุดสี่ นะครับที่เราต้องทำเป็นแบบฝึกหัดเรื่องเศษส่วนที่เท่ากับหนึ่ง นะครับเดี๋ยวเป็นเช่นไรเดี๋ยวครูจะพาทำทุกข้อเลยนะครับเดี๋ยวเราจะไปทำทุกข้อพร้อมๆกันเชิญเลยครับ นะครับคำชี้แจงนะครับก็บอกว่าเขียนเศษส่วนแสดงปริมาณของแต่ละส่วน นะครับระบายสีแถบกระดาษแสดงเศษส่วนที่นักเรียนกำหนด นะครับเขียนเศษส่วนแสดงส่วนที่ระบายสีและเขียนคำอ่านด้วยนะครับดังตัวอย่างนะครับข้อนี้จะเป็นตัวอย่างนะครับนักเรียนดูว่ามันมีทั้งหมดกี่รูปครับสี่เหลี่ยมมีทั้งหมดห้ารูปใช่ไหมครับแต่ระบายสีไปทั้งหมดกี่ส่วนสี่ส่วนนะครับเวลาเราเขียนของแต่ละช่องแน่นอนข้างบนถ้าหนึ่งช่องก็จะเป็นเศษหนึ่งใช่ไหมครับจากทั้งหมดห้าช่องก็จะเป็นเศษหนึ่งส่วนห้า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  แล้วก็เศษหนึ่งส่วนห้า นะครับ เราก็จะเขียนไว้ว่าส่วนที่ระบายสีแสดงนะครับระบายสีมีทั้งหมดกี่ช่องก็มีสี่ช่อง จากทั้งหมดกี่ช่องครับห้าช่องก็จะเขียนได้ว่าเศษสี่ส่วนห้า นะครับเวลาอ่านก็จะอ่านว่าเศษสี่ส่วนห้าเห็นไหมครับนะดังตัวอย่างไม่ยากเลยใช่ไหมครับอ่ะต่อไปเดี๋ยวเรามาพร้อมๆกันครับ นะ เดี๋ยวทุกคนดูข้อหนึ่งนะครับสิ่งที่สังเกตก่อนรูปที่เขาให้มานะครับมีทั้งหมดกี่ส่วน สามส่วนใช่ไหมครับดังนั้นเศษนะครับเศษข้างบนต้องเป็นหนึ่งส่วนข้างล่างต้องเป็นสามแน่ๆใช่ไหมครับก็จะเป็นเศษหนึ่งส่วนสามใช่ไหมครับ ช่องแรกครูก็จะใส่เศษหนึ่งส่วนสามนะครับช่องที่สองครูก็จะใส่เศษหนึ่งส่วนสาม ช่องที่สามครูก็จะใส่เศษหนึ่งส่วนสาม นะครับนะ อ่าทีนี้เขาให้เรากำหนดเองว่าเราจะระบายสีทั้งหมดกี่ช่องนะครับ นะครูก็จะระบายสองช่องนะครับนักเรียนอาจจะระบายหนึ่งช่องหรือสามช่องก็ได้นะครับแล้วแต่นะครับเนื่องจากครูระบายสองช่องดังนั้นเวลาเขียนในรูปเศษส่วนก็จะเป็นเศษสองส่วนสามใช่ไหมครับระบายแค่สองสองช่อง ซึ่งมีทั้งหมดสามช่องก็จะเป็นเศษสองส่วนสาม นะครับเวลาเขียนคำอ่านก็จะอ่านว่าเศษสองส่วนสาม นะครับนะต่อไปข้อที่สองครับมันมีทั้งหมดกี่ช่องนักเรียนก็ต้องนับก่อนนะครับข้อที่สองจากรูปมันมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะครับดังนั้นในแต่ละช่องนักเรียนก็ต้องเขียนเศษหนึ่งส่วนแปดใช่ไหมครับครูก็จะเขียน เศษหนึ่งส่วนแปดเศษหนึ่งส่วนแปดเศษหนึ่งส่วนแปด นะครับเศษหนึ่งส่วนแปดเศษหนึ่งส่วนแปด เศษหนึ่งส่วนแปดนะครับ จากทั้งหมดแปดช่องนะครับ เวลาเขียนคำเวลาเขียนในรูปเศษส่วนนะครับแล้วก็ดูก่อนว่าเราต้องระบาย สีกี่ช่องนะครับอ่าเดี๋ยวครูจะระบายทั้งหมดกี่ช่องดีหกช่อง นะครับครูก็จะระบายทั้งหมดหกช่องนะหรือนักเรียนเลือกเองนะครับว่าจะระบายกี่ช่องนะครับนะ ตัวส่วนก็จะเป็นจำนวนช่องนะครับเช่นครูระบายทั้งหมดหกช่องนะครับครูก็จะเขียนเป็นเศษหกส่วนแปดนะครับนะระบายสีหกช่องนะครับจากทั้งหมดแปดช่องก็จะเป็นเศษหกส่วนแปดนะครับเวลาเขียนคำอ่านก็จะอ่านว่าเศษหกส่วนแปด นะครับ เรามาดูแบบฝึกหัดข้อที่สองนะครับเป็นอีกแผ่นหนึ่งนะครับเขาบอกว่าเขียนเศษส่วนแสดงปริมาณของแต่ละส่วนระบายสีแสดงเศษส่วนที่เท่ากับหนึ่งหน่วย นะครับพร้อมเขียนเศษส่วนที่เท่ากับหนึ่งหน่วย นะครับอ่าดังนั้นเขาให้เราเนี่ยระบายสีหมดเลยใช่ไหมครับอันนี้นะครับ นะครูก็จะเขียนไปก่อนนะครับอ่านักเรียนดูตัวอย่างเห็นไหมครับมันเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะครับเขาแบ่งครึ่งก็จะเป็นเศษหนึ่งส่วนสองใช่ไหมครับของสองช่องใช่ไหมครับอ่าก็จะเป็นเศษหนึ่งส่วนสองเศษหนึ่งส่วนสองแล้วเขาก็ระบายสีทับหมดเลย นะครับเวลาเขาเขียนก็จะเป็นเศษสองส่วนสองเท่ากับหนึ่งหน่วย นะครับอ่าบางคนยังไม่เข้าใจเดี๋ยวครูจะมาทำข้อหนึ่งให้ดูแล้วกัน นะในวงกลมเนี่ยแบ่งได้เป็นกี่ส่วนครับสามส่วนใช่ไหมครับดังนั้นในแต่ละช่องเราต้องเขียนเศษหนึ่งส่วน สามอย่างนี้ครับอ่าทั้งสามช่องเลย ก็จะเป็นเศษหนึ่งส่วนสามใช่ไหมครับ ทีนี้ส่วนที่ระบายสีเขาให้ระบายหมดเลยทั้งสามช่องนะครับก็จะเป็นเศษสามส่วน สามใช่ไหมครับเท่ากับหนึ่ง นะเป็นแบบนี้นะครับเข้าใจหรือยังนะไม่ยากนะครับนะ อ่ะต่อไปข้อที่ อ่า ข้อที่สองมันจะเป็นรูปหกเหลี่ยมนะครับซึ่งมีสามเหลี่ยมข้างในเองเนี่ยแบ่งเท่าๆกันได้ทั้งหมดกี่รูป นะครับมีทั้งหมดหกช่องดังนั้นในแต่ละรูปก็ต้องเขียนเศษหนึ่งส่วนหกใช่ไหมครับครูก็จะใส่เศษหนึ่งส่วนหก นะครับใส่ไปทั้งหมดสามช่องเลยนะครับ อ่าทีนี้เขาให้เราเนี่ยสีทั้งหมดเลย ใช่ไหมครับให้เราระบายสีทั้งหมดเลยนะครับครูก็จะระบายไปหมดเลยเป็นแบบนี้นะครับเวลาเขียนในรูปเศษส่วนก็จะเป็นเศษหกส่วนหกนะครับเท่ากับหนึ่งหน่วย เป็นแบบนี้นะครับเนื่องจากมีทั้งหมดหกช่องนะครับข้างล่างเราก็ต้องเติมเลขหกนะครับแล้วเราระบายสีทั้งหมดหก หกช่องเช่นเดียวกันก็จะเป็นเศษหกส่วนหกนะครับเท่ากับหนึ่งหน่วย นะครับต่อไปข้อที่สาม นะครับ มีทั้งหมดสิบช่องครูก็จะใส่เศษหนึ่งส่วนสิบทั้งหมดสิบช่องเลยนะครับ อ่าเราก็ใส่ไป เวลานักเรียนเขียนย้ำนะครับว่าเขียนให้สวยนะครับให้เป็นระเบียบนะครับนะ อ่าเวลาเราระบายสีนะครับก็จะเป็นเท่าไหร่ครับอ่าทั้งหมดสิบช่องเลย นะครับเวลาเขียนของเราก็จะเขียนว่าเศษสิบส่วนสิบนะครับเท่ากับหนึ่งหน่วย ใช่ไหมครับอ่าก็จะได้แบบนี้ นะครับเห็นไหมครับไม่ยากเลยนะครับ อ่าก็จบลงไปนะครับสำหรับเศษส่วนที่เท่ากับหนึ่งนะครับเดี๋ยวสรุปอีกทีนะครับเศษส่วนที่เท่ากับหนึ่งนะครับ ก็คือเศษส่วนที่ตัวเศษเนี่ยเท่ากับตัวส่วนมีค่าเท่ากับหนึ่ง ใช่ไหมครับจากเมื่อกี้ที่ครูระบายให้ดูนะครับถ้ารูปดังกล่าวระบายสีทุกช่องนะครับจำนวนที่ได้มันก็จะเท่ากับหนึ่งหน่วย นะครับอ่าก็จะมีค่าเท่ากับหนึ่ง นะครับนะ นะสำหรับการโหลดใบงานและก็ใบความรู้นะครับประกอบการเรียนการสอนนะครับนักเรียนสามารถโหลดได้ลิงก์ตามด้านล่างคลิปนี้เลย นะครับเดี๋ยวครูจะแขวนลิงก์ไว้ให้แล้วก็จากกันไปเช่นเดิมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ นะครับกด subscribe และก็กดกระดิ่งติดตามคอยชมคลิปในการเรียนการสอนดีๆในครั้งต่อไป นะครับวันนี้ก็หมดเวลาแล้วแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ